เออบอกอยู่ อยู่ตามอยู่ตามอยู่
ถูกแล้วพี่อาร์ต
ช่วยมึงไม่ได้ช่วยมึงไม่ได้ สวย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 เอา
ได้ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ตามไปช่วยมันตามไปช่วยมันตามไปช่วยมัน
ไม่ไม่ถึงแล้วนะผมไม่ถึงแล้วนะ
เพื่อนกูจะออก stream
โอ้โหแล้วพี่ชายจะเอาคลิป
เดี๋ยวให้อยู่ ถอยถอยหน่อย
เวนอมหนึ่งเวนอมหนึ่งพอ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 
เฮ้ยในบ้านเขานี่หว่าไอ้เชี่ยว
ต้องจ่ายตีนะมันต้องจ่ายตีนะมันต้องจ่ายนะ
Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์แล้วก็ไลน์ด้วย เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ
Hell Heaven
เออ
เอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
นี่แหละนี่แหละ
มาพี่ พี่ผมเรื่องหัว
แผนลับ
ซ้อมมาแล้ว
มันจะเล่นจริงด้วยนะพี่แม่งไปแบบศึกษา เนี่ย
เปิดคลิปอัมวินอ่ะไอ้ที่ผมส่งไปช่องนั้น
กูยังดูไม่จบเลยเมื่อวานอะหลับก่อน กูเล่นอยู่เนี่ย
เร็วจัง
โอ้ไอตี้มันแบน
เล่นไม่เป็นเลยพี่ตอนเนี้ย โพโพ
ตึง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 
ผมว่าเขาอาจจะโฮดีเพส
ก็อาจจะโปรเขาอาจจะโปรเทคอะที่มันล้างมือแบบสะอาดสะอาดเลย
อ่าโพเทคเฮีย
เฮ้ย
โพคอนเซอร์ว่ะ
โอ้บันดิเชอร์
ให้ยา
โพดำไป
โปรดำก็พันมาดู
แฟนล็อกเก็ตปะ
แต่เราเก็ต
เออคือมันมันจะแอบเข้าไอ้นี่เราเองอะคือหรือเราจะวัดกับเขาอะ
วัดดิวัดดิ
วัดดีวัดจี
มึงอยากแบนเฮล่าใช่ไหม
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ได้เลยได้เลยแบนได้แบนได้
สเตรนไม่ใช่หรอต้องเป็นสเตรนดิ
เต็งเหรอ
เออเทนได้
ค่อยเข้าไปคิด ตลอดโอเค
สมเหตุสมผล เก็บของ
เดินทางได้ไม่มีปัญหา ล็อกอิน let's go ต้องเปิดเพลงไหมเนี่ย
เก็บแล้วเก็บแล้วไอ้เหี้ย
ไปเดียวไปเดียว
ถึงแม้ด่านนี้ก็จะไม่ค่อยได้ซ้อมเว้ยแต่ว่ากูเชื่อว่าความสามารถทุกคนไม่มีอะไรต้องกังวลเว้ย
จริงกดแรงมาเยอะแล้ว นิ่งไว้
Let's go let's go มันมีวิดีโอท็อปห้าร้อยกว่าวัด
เฮ้ย เก่งจัง
เก่งจุง
สวยริโอ
ยังไม่ได้ยิงเลย
ยังไม่จะบอกเลย
ซ้อมมีซ้อมด้วย
ซ้อมก่อนวอร์มวอร์มเสียงวอร์มเสียงอะเขาเล่นอะไรบ้าง
เออพันนิเชอร์พันนิเชอร์
มิล่า
แพนเตอร์
เข้าตรงๆนะเยอะ
เออ นะ
มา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 
สองเขาเล่นหนึ่งหนึ่งสามสองนะ
เดี๋ยวกูเล่นในพอยนะ
กูเอาอยู่กูเอาอยู่กูเอาอยู่
พี่แพนเตอร์บอก
เข้านะเข้านะเข้านะ
มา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 
เลโอ
เฮล่าหนึ่งเฮล่าหนึ่งเฮล่าหนึ่ง
ได้ได้
สวยสวยแม็กโต้ได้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 
ต้นหนึ่ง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 
เออเลโอจะอันลิมิเต็ดบอกเราได้
ลิงลิงลิงขึ้นได้ขึ้นได้พี่ขึ้นได้ขึ้นได้ผมลิง
เอาแม็กอยู่แม็กอยู่แม็กอยู่
วางวางเลยได้ป่ะวางเลยป่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มาละมาละ
ไปยัดไปเลยได้ป่ะกูบล็อกฮิวให้
แม็ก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 
แม็กหนึ่งแม็กหนึ่งแม็กหนึ่งสวยสวยสวย
หลังเจ็บหลังเจ็บพันนี้ชื่อหนึ่งพันนี้ชื่อหนึ่ง
ตายตาย
ไม่เขาเขาเขายิงไม่ได้เราเดินกดได้
โอเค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  Panther หนึ่ง Panther หนึ่ง
ถ้าเราเราเดินไปเล่นข้างหน้าได้นะเว้ยตรงแนวเนี่ย
เออเดินเดินอยู่เดินอยู่
ใครไม่รู้ปะใครไม่รู้ปะ
มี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 
มาใส่ไป
พูดอย่าพูดเลย
Panther อยู่ขวา
ตาย
Panther ครึ่ง Panther Panther หนึ่ง Panther หนึ่ง
ตาย
ก็รู้ได้อยู่รู้ได้อยู่กูถ่ายแล้วกูถ่ายแล้ว
กูไม่มีอะไรนะกูไม่มีอะไรตอนนี้
โอเค
กูมีอันติละ
รอรอเร็วกดพร้อมกันเออ
กูจะเข้านะกูจะเข้านะกูจะเข้านะ
อ่าเราอยู่เราอยู่
บูบุระบุระบุระ
กูออกกูออก
พอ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 
มี unlimited และเร็ว
อ่าเฮ้ยเราไม่ต้องเขาเขาส่งตัวยิงไว้เขาส่งตัวยิง
เดี๋ยวเข้าไปทีนะไอ้พัด
คอได้นะมี unlimited ละ
กูเข้านะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยววางวางเลยวางเลยวางเลย
โอเค
เขาเขาโลเขาโลเขาดัน
ถอยถอยถอยเยอะเลยเยอะเลย
เขาซ้อนเขาซ้อนถอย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 
ผมนิ่งผมนิ่งนะผมนิ่งนะ
เดี๋ยวกดเดี๋ยวกด
เดินเดินเดิน
กดเร็วได้อะ
เปิดเปิดได้นะ
ผมจะได้ผมจะได้
ได้มาสวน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 ได้ปะสวนได้ปะ
เขาบอกเขาบอกเขาบอก
ไม่จะโดนเปล่า
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ผม
สวยสวย
ไม่นี่ตัวตาย
สวย
ดันไปเลยจะไปเลย
เรียเลยโอ้ย
ไปน้ำไฟไปน้ำไฟ
ไปน้อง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 
น้ำครึ่ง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 หนึ่งหนึ่งตายสวย
สวย
มากเลยมากเลยมาก
น้าหนึ่งน้าหนึ่งไปนะ
กูดันนะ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 ตามนะตามนะตามนะ
มียูมียูตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ตามอยู่ตามอยู่พอนะพอนะเราเราไม่เล่นต่อนะ
อ่ะติดผมหมดแล้วนะผมเหลือสี่เปอร์
เดี๋ยวไปเล่นโปรเจกต์นะ
เขาไม่มีแม็กเขาไม่มีเขาบอกไม่มีมีแค่เฮล่านะ
ดีพีเขามีหมดเลยดีพีเขามีหมดเลย
มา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 เดี๋ยว
เรามีเรามี unlimited อีกรอบ
ได้ครับวางวางวางเลยก็ได้วางเลยก็ได้วางเลยก็ได้วางเลยวางเลย
เออบอกอยู่อยู่ตามอยู่ตามอยู่
โผล่แล้วพี่อาร์ต
ช่วยมึงไม่ได้ช่วยมึงไม่ได้สวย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 เอา
ฮิวได้อยู่ฮิวได้อยู่
ตามไปช่วยมันตามไปช่วยมันตามไปช่วยมัน
ไม่ไม่ถึงแล้วนะผมไม่ถึงแล้วนะ
เพื่อนกูจะออก stream
โอ้โหแล้วพี่ชายจะเอาคลิป
เดี๋ยวให้อยู่ถอยถอยเลย
เวนอมหนึ่งเวนอมหนึ่งพอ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 
เฮ้ยในบ้านเขานี่หว่าเชี่ยว
ต้องจ่ายตีนะมันต้องจ่ายตีนะมันต้องจ่ายนะ
เขาไม่ทันแล้ว
อ้าว
สวย
สวยมากทุกคนสวยมากทุกคน เพื่อนกูใช้ประโยชน์จากการที่แอดมินบอกจะอัด Highlight ให้
แต่กูค่ะ
ผม
โค้งน่าจะโค้งไปแล้ว
เวลาผมเล่นแล้วก็เป็นเหมือน
แล้วก็ลูน่าลูน่าหกสิบแล้วก็แทงเต็งเอ้ยแมกนิโต้นะพี่พอกดของเขาปะ
ซับเขาน่าจะใกล้มีแล้วว่าน่าจะแบบ
แม็กแม็กยังไม่มีเอ่อเวนอมมีแล้วเวนอมสอง ดี พี เอส แล้วก็แล้วก็โคก
โอเค
ที่เราอาจจะเปิดเขาก่อนได้เลยป่ะเขาเราไม่เสียดำอ่ะได้อยู่
แต่
มามามา
ถ้าเล่นถ้าเล่นผมผมจะเล่นซ้ายบนอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมากูเข้านะกูเข้านะพัด
เขาเขาเล่นสามสามเขาเล่นสามสาม
เขาตั้งป้อมเขาตั้งป้อม
เข้าให้เข้าให้เข้าให้ป้อม
ป้อม
ไม่มีโล่นะเต็งเขาไม่มีเอ๊ะเนี่ยเขาไม่มีโล่นะ
เล่นข้างนอกอยู่อ่ะกดพื้นที่เขาอยู่
เออกดอยู่กูยิงกดด้วย
โอเคมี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 รถป่ะมีรถป่ะมีรถป่ะ
ลอยนะลอยนะลอยนะมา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 
วางวางได้ไหมวางได้ไหมวางได้ไหม
วางได้วาง
อุ้ยเชี่ย
โอ้ยมันเกิด
มีต้นหนึ่งมีต้นหนึ่ง
มีเกิดมีเกิดมีเกิด
ดึงดึงให้ดึงให้ดึงให้ดึง
ไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่หนึ่ง
ก็ได้พอยไม่ก็ได้พอยไม่ต้องพีก็ได้
โอเค
มีชุบผมผมเล่นซ้ายบนนะรอชุบรอชุบรอชุบอยู่
หามุมให้เร็วยิง
มีแล้วเร็วมีแล้ว
ทำมีรถป่ะทำมีรถป่ะ
สวนสวนได้ไหมสวนได้ไหมสวนได้ไหม
เฮ้ยยังยังมัน
ผมยังไม่ไม่
รีอยู่อยู่เลย
กูได้หนึ่งกูได้หนึ่งกูได้หนึ่ง
ผมช่วยผมช่วยได้
มาเดียวสองมาเดียวสอง
ช่วยได้ช่วยได้
มีชุบก็มีชุบก็มีชุบก็มีชุบเปิดกันเปิดได้เปิดกันได้
ไปช่วยหนึ่งไปช่วยหนึ่ง
ผมมีสติอยู่
ไปช่วยหนึ่งยังหนึ่งอยู่ยังหนึ่งอยู่ยังหนึ่งอยู่กูจะตีอ่ะกูจะตีอ่ะกูจะตีอ่ะช่วย
ไปไปไป
ช่วยนะช่วยช่วย
มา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 
ผมตีผมตี ลบมาหน่อยได้ปะโอเคไม่เป็นไร
โ
โอ้ผมตายว่ะ
โอ้ยดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
พี่ที่ชบต้องชูชูหมดแล้วชูหมดแล้ว
นี่นะ
เออ
โดนตามเนาะสวย
ซัพพอร์ตซัพพอร์ต
ยิงให้นะยิงอยู่ยิงอยู่มากี้ก่อนมากี้ก่อนมากี้ก่อนข้างบนข้างบน
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
มาสูงไหมพี่สูงไหม
เอาลูน่าอยู่
แม่แม่ตายแม่ตาย
เหือกกูตาย
พอมีชูบ้างสวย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 
เรื่องลูน่าเรื่องลูน่า
ดูแลกัน
สวยพี่ชาย
ดูแลกันดูแลกันปักกี้ปักกี้
ไอ้บักกี้บักกี้บักกี้
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากสวย
หนึ่งพี่อาร์ต
กูตามอยู่ตามล็อกเก็ตอยู่หนึ่งตาย
มึงฟังกูกันไม่ต้องรีบซัดเว้ยเขาสองตัวยิงเว้ยเขามีโอเวอร์โหลดเว้ย
โอเคโอเค
เออเขาเสียแล้วเมื่อกี้เขาเสีย
ขึ้นในมุม
เขาเสียแล้วพี่เสียแล้ว
เขาไม่ได้
เสียแล้วไม่เหลือไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลืออะไรเลยมีล็อกเก็ตไฟนี้
มีนะคอได้
โอ้ยโดนแข็ง
เดี๋ยวกูโพสแทงเขาแล้วกันทั้งนั้นอะ กูเข้านะพัดกูเข้านะโลน่ะ
ขอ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 อินฟินิตนะพวกนะครับ
เรามีอันติเลย
เขาจะเข้าอันติ
เขาอันติเลยติเลยติเลย
ติแล้ว
เวงอยู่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 
พี่หิวไม่ได้นะ
มันมันหลบมาเลยมันหลบมาเลยดันดันดันได้นะ
สวยดิ
เวงอยู่เวงอยู่ไม่ได้เข้า สวยมากทุกคน
เต็มขนาดเต็ม
กูยิงไม่โดน
เมื่อกี้จะขึ้นวัดผมหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยโดนดุมยิง
โดนโดนโดน
ไอ้เหี้ยกูกูตื่นมาปั๊บกูมาลั่นเนี่ยกูยิงไม่โดนเลยสาระ
ผมเรโอ
ดูดิสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในสัตว์กูจะรั่ว
ชิบหายแล้วกูยี่สิบเอ็ด
โอ้สามแปดเฮ้ยโชคดีมากคนนึง เหี้ย
อะไรดู
นี่ไอ้ปิงดาเมจห้าร้อย
ไอ้ปีมึงเล่นไงวะถ้าไม่ห้าร้อย
ไม่คือกูกูกูพัฒนาปะไอพัดคราวก่อนกูสี่เก้าเก้า
เออ
โอ้โห ราคาเราแต่เหี้ย ใช่เป็นราคาเราแต่เลย เก้าเก้า